ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพาน นำโดยนางสาวสุวิชยาวงศาชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอหัวตะพาน สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 ดังนี้ ด้านการบริหารจัดการงบประมาณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพาน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการตามงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรอย่างต่อเนื่อง และดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณในห้วงเดือนกรกฎาคมไปแล้วคิดเป็นร้อยละ 94.09 ด้านการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในห้วงเดือนกรกฎาคม เป็นห้วงของการสอบระหว่างภาคเรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพานดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รูปแบบกระดาษคำตอบ และรูปแบบออนไลน์ ณ สกรระดับตำบลทั้ง 8 ตำบล ในสังกัดสกรระดับอำเภอหัวตะพาน ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพานดำเนินการจัดโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนคูณ ห้องสมุดประชาชนสกรระดับอำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษและศูนย์การเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิก และดำเนินการจัดการศึกษาในรูปแบบส่งเสริมการอ่านออนไลน์ผ่านช่องทางเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนสกรอำเภอและสกรตำบล ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพาน จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและกฎหมายที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันนักศึกษาสกรระดับอำเภอหัวตะพาน ณ สรชเทศบาลตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2568 นางสาววรรณาพรหมลี ครูคศ2และนายกฤษกรวงจันทร์ ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมเป็นวิทยากรโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพาน ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ETV และสำนักงานสกรประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ลงพื้นที่ถ่ายทำหลักสูตรการทอผ้าขิด ลายตะขอสลับเอื้อ หนึ่งในผ้ามหาอำนาจ 7 ลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ภายใต้โครงการมหกรรมวิชาการ ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn โดยมีนางดาราจันทบเป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ ศูนย์วิสาหกิจชุมชนตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 นางสาววรรณาพรหมลี ครูคศ2เข้าร่วมเป็นวิทยากรโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ณ ห้องประชุมโรงเรียนจิกดูวิทยา ตำบลจิกดู อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพานดำเนินการจัดโครงการกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ บ้านสวนสุขภาพดี อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพานดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการคัดแยกขยะต้นทาง ณ สรช.เทศบาลตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 นางสาววรรณาพรหมลี ครูคศ2พร้อมด้วยนางราตรีโสคำพา และนางสาวกุลณัฐ ทาตะคุณ ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมเป็นวิทยากรในโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ คนพิการ สตรี ผู้ด้อยโอกาส และบุคคลที่สนใจหลักสูตรการทำเหรียญโปรยทาน ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพาน นำนักศึกษาสกรระดับอำเภอหัวตะพาน ศึกษาดูงานในโครงการเปิดโลกวิทยาศาสตร์นอกห้องเรียน และร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกรกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต ประจำปีงบประมาณพศ 2568 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 นางสาววรรณาพรหมลี ข้าราชการครู เข้าร่วมการประชุมการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ตามโครงสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณพศ 2568 ณ ห้องประชุมแก้วตาวันธนียกุล โรงเรียนอำนาจเจริญพิทยาคม วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นางสาววรรณาพรหมลี ข้าราชการครู และนางสาววิภาดาจันทรา ครูสกรระดับตำบลสร้างถ่อน้อย เป็นวิทยากรสนับสนุนกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสร้างถ่อน้อย กิจกรรมฝึกอาชีพตามอัธยาศัย กิจกรรมงานประดิษฐ์จากใบเตย และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้สูงอายุ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2568 นางสาววรรณาพรหมลี ข้าราชการครู เข้าร่วมการสัมมนาเชิงวิชาการเพื่อวิพากษ์หลักสูตรท้องถิ่นภายใต้โครงการ สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณพศ 2568 ณ โรงแรมบ้านสวนคุณตากอล์ฟแอนด์รีสอร์ท จังหวัดอุบลราชธานี งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นางสาวโสวิชยาวงศาชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพาน พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ครั้งที่ 7/2568 เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในช่วงเดือนที่ผ่านมา และร่วมปรึกษาหารือข้อราชการงานต่าง ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ณ ห้องประชุมลืออำนาจ สำนักงานสกรประจำจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 นางสาวสุวิชยาวงศาชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอหัวตะพาน พร้อมด้วยนางสาวดิศลาพรวงศาชัย ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวชาริสาบุญหลาย ครูศูนย์การเรียนชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมลงแขกดำนาปลูกข้าวอนุรักษ์ประเพณีวิถีพื้นบ้านอำเภอหัวตะพาน ณ แปลงนาเกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่กระบือ หมู่ 7 บ้านโคกชาติ ตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 9 กรกฎาคม 2568 นางสาวโสวิชยาวงศาชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอหัวตะพาน พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากร เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นแท่นซุ้มประดิษฐาน สำนักงานสกรประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กรกฎาคม 2568 นายคทากรศรีสำรวม ครู พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมจัดนิทรรศการ Best Practice สกรระดับอำเภอ ภายใต้งานมหกรรมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สกรกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ครูศูนย์การเรียนรู้ในสังกัดสกรระดับอำเภอหัวตะพาน ที่ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล ร่วมโครงการพัฒนาความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กิจกรรมหลักที่ 4 สร้างพลเมืองวิถีประชาธิปไตย จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องประชุมปทุมราช สำนักงานสกรประจำจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นายคทากรศรีสำรวม ครูสกรระดับอำเภอหัวตะพาน เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอหัวตะพาน ครั้งที่ 2/2568 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอชั้น 2 วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นางสาววรรณาพรหมลี ข้าราชการครู พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด จัดแข่งขัน e-sport ROV ระดับอำเภอ เพื่อคัดเลือกตัวแทนในการแข่งขันต่อระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นางสาววิภาดาจันทรา ครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมโครงการฮักแพงหัวตะพานสัญจร ปั่นปันน้ำใจสถานีตำบลสร้างถ่อน้อย และร่วมทำบุญถวายสังฆทาน ณ วัดศรีทอง บ้านหนองไหล ตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกา นางสาววรรณาพรหมลี ข้าราชการครู พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ วัดบ้านเก่าบ่อ ตำบลหนองแก้ว เวลา 9 นาฬิกา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอก ตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที นางสาวโสวิชยาวงศาชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอหัวตะพาน พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกา นางสาววรรณาพรหมลีข้าราชการครู พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมโครงการตักบาตรถนนสายบุญตามรอยหลวงปู่มั่นภูริโต ประจำปี 2568 ณ วัดสิทธิยาราม ตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหัวตะพาน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ